Action
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านนะครับวันนี้จะทำการชำระบิลค่าไฟพอดีเลยนะครับ ผมได้ทำธุรกิจตัวหนึ่งคือธุรกิจของ Good Top Up นะครับ ผมอยากจะทำให้ท่านผู้ชมรู้ว่าวันนี้นะครับการชำระบิลง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปไหนเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเดินไปห้างไปเซเว่นหรือไป ศูนย์บริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสข้างนอกนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เราสมัครเป็นตัวแทนหรือเป็นเจ้าของแฟรนไชส์เองนะครับ ทำง่ายๆที่บ้านวันนี้คือสภาพอยู่ที่บ้านนะครับเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะฮะวันนี้ก็ประมาณเกือบจะ4 ทุ่มแล้วบังเอิญวันนี้บิล ค่าไฟนะครับมาถึงพอดีเลยนะฮะ มาจ่ายวันที่20นะครับ20แล้วก็หมดเขตถึงวันที่29กรกฎาคมนะครับเขาบอกว่าโปรดชำระเงินภายใน วันที่20ถึง29เพราะฉะนั้นวันนี้ผมได้ใบเสร็จมานะครับผมจะชำระวันนี้เลยนะครับ สำหรับไฟฟ้านะครับจำนวนยอดเงินก็คือ820 บาทจุด62 สตางค์นะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าวิธีการชำระทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับของเขตอำเภอสามพรานนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูตรงนี้แหละครับเราจะไปดูที่หน้าจอนะครับหน้าจอว่ามันเป็น รูปแบบไหนครับพอเราเข้ามาถึงหน้าจอครับป้อนรหัสเข้าไปนะครับเราจะคลิกไปตรงที่ ชำระบิลนะครับตรงนี้นะฮะดูตามนี้เลยครับเราคลิกไปเลยครับชำระบิลนะฮะ ทีนี้เรามาเลือกดูว่าเราชำระอะไรตรงไหนครับไฟฟ้าใช่ไหมครับไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยฮะตรงนี้นะครับเป็นส่วนภูมิภาคของโอเคเราคลิกนะค่าธรรมเนียม10 บาทนะครับ เดี๋ยวก่อนดูเงินก่อนนะฮะดูเงินก่อนยอดเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มีเงินอยู่ 1,419 บาท 16 สตางค์นะครับ ผมจะบันทึกเบอร์ อ๋อนี่เป็นการเติมเงินเดี๋ยวก่อนนะฮะย้อนกลับอีกทีนึงนะครับ ชำระบิลนะครับค่าไฟส่วนภูมิภาคเราคลิกตรงนี้เลยครับ เนี่ยฮะ สำหรับเบอร์การส่ง SMS นะครับผมจะลบเบอร์ตัวนี้ออกนะครับ 085 85 238 9882 เบอร์ผมเองครับเบอร์คุณสมัครพารวยนะครับ ผมจะจำนวนเงินจะชำระจำนวนเงินนะครับ820 บาทนะครับ820 บาทจุด62 สตางค์นะฮะ ท่านผู้ชมดูตัวเงินก่อนนะครับว่าตอนนี้มีเงินอยู่ 1,419 บาทจุด16 สตางค์นะครับ แล้วจะมีการหักค่าธรรมเนียมไป10 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาหักตรงนี้ดูว่ายอดเงินจะเหลือเท่าไหร่นะฮะทีนี้เรามาเติมหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า12 หลักนะครับหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า12 หลักดูตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือหมายเลขนะครับ นับก่อนครับ1 2 3 4 5 6หมายเลขใช้นะครับ ด้านหลังนะครับ1 2 3 4หมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ พิมพ์เลยครับ 1 2 3 4 5 6โอเคครับ 0 2 0 0 0 3 1 2 4 2 8 9 4 2 8 9นะครับนับดูนะครับ1 2 3 4 5 6โอเคครบนะครับ12ตัวนะครับ ทีนี้เรามาดูรหัสการใช้ไฟฟ้า7หลักก็คือตัวนี้นะฮะ บังเอิญนะครับ ที่ ศูนย์ภูมิภาคของอำเภอสัมพันธ์มันจะมีแค่6ตัวนะครับเราจะกดไปที่ เดี๋ยวก่อนนะ เลข1ใช่ไหมเนี่ย I นะ I05 เดี๋ยวนะฮะ I 05 1 0 1
ห้าหาย
โอ้ย โทษที
ห้า
1 0 1
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งยังไม่เป็น
ติดยากจังโอเค1 มาแล้วฮะ
ไปไหนไปไหนแล้ว
I05 โอเคนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าวันครบกำหนดนะครับ เราคลิกตัวนี้ครับ29เราคลิกนี้แล้วฮะ ตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวเลื่อนขึ้นครับ เราบันทึกยอดเงินมานะครับยอดเงิน820 บาทนะครับเลข12หลักแล้วก็เลข รหัสผ่านเราดูนะครับ เราจะชำระเงินเลยนะครับเราคลิกตรงนี้เลยครับวันนี้เรามาชำระเงินวันที่20นะครับ ระบบกำลังดำเนินการโอเคครับ ท่านผู้ชมครับสังเกตดูครับจำนวนยอดเงินหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือการชำระบิลค่าน้ำค่าไฟนะครับใช้เวลาตอนนี้ประมาณ4 ทุ่มนะครับ และง่ายๆแบบนี้เองครับท่านผู้ชมครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่าเราใช้ตามใบเสร็จเลยครับระบุมายังไงเราพิมพ์ตามนั้นเลยนะฮะ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ เงินหายเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ง่ายไหมครับไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเสียเวลาฝนตกฟ้าร้องนะครับไม่ต้องเปลืองค่าน้ำมันนะครับไม่ต้องไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์ฝากบิลไปซื้อวันนี้ถามว่าวันนี้เราทำงานมาทั้งวันเหนื่อยพอแล้วฮะ เราไม่ต้องเสียเวลานะครับไปนั่งรอ จับบัตรคิวนะครับนั่งรอเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับเวลาทุกเวลามันมีค่าครับอยากให้ทุกท่านนะครับมาใช้ระบบแฟรนไชส์ของ Good Top Up นะครับจะช่วยท่านนั้น มีเขาเรียกว่ามีทั้งรายได้แล้วก็ความสะดวกสบายนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนจริงๆครับเดี๋ยวมาพบกับความสำเร็จในธุรกิจของ Good Top Up นะครับครับ